เริ่มจากตาพระพิฆเนศก่อน เป็นเทพแห่งศิลปวิทยา ซึ่งเมื่อมีการจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้นในยุคประมาณรัชกาลที่6รัชกาลที่7นี่แหละ ได้เอาตาพระพิฆเนศเนี่ยเป็นตาประจำกรมศิลปากร แล้วก็มีการตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นหน่วยงานหนึ่งของกรมศิลปากรทำให้ มหาวิทยาลัยศิลปากรใช้ตาพระพิฆเนศเหมือนกับกรมศิลปากร นึกภาพตามออกนะ ตอนแรกมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยอยู่ด้วยกันกับกรมศิลปากรตรงวังท่าพระ แต่ในเวลาต่อมามีนักการศึกษาสำคัญมากๆของชาติท่านหนึ่งคือ พระท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลซึ่งเคยเป็นข้ารับใช้ใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่6ท่านจะขยายมหาวิทยาลัยศิลปากรเพราะว่าตรงเนี้ยคับแคบแล้ว ก็เลยไปตั้งพื้นที่ใหม่ณพระราชวังสนามจันทร์นครปฐมเพราะเล็งเห็นว่า นครปฐมเนี่ย แหล่งโบราณคดีสำคัญของชาติแหล่งศิลปะวัฒนธรรมให้อยู่ติดกับวังสนามจันทร์พระราชวังสนามจันทร์แห่งนี้เพราะอะไรเพราะรัชกาลที่6ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ใส่ใจศิลปะวัฒนธรรมโบราณคดี และยังมีเทวาลัยคเนศตั้งอยู่อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราไปที่มหาวิทยาลัยศิลปากรพระราชวังสนามจันทร์ไม่มีการทำรูปพิฆเนศไว้เลยเพราะจะยึดว่าพระพิฆเนศองค์ที่ตั้งในพระราชวังเนี่ยแหละให้นักศึกษากราบไหว้บูชาองค์นี้เลย